นี่เป็น Yamaha NMAX นะของพี่หนุ่ม สวยไหมล่ะ นะ นี่ก็เป็นรถเรา แล้วก็รถใครหลายๆคน อันนี้ก็ R3 R15 นี่อะไรวะ เวฟเหรอ อันนี้ CBR 650F ก็หลายคันนะ โชว์รูมดีๆเลยนะที่นี่นะ อีกวันหนึ่งที่โรงแรมใบหยกสกาย ก็พึ่งบุญบารมีเขาจอดนะไม่มีอะไรหรอก อ้าว 9,900 คันนี้ วันนี้จอดตรงนี้ไว้ <laughs> กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะ ผมถือของ สุดแต่ใจจะขวายคว้า โอ้ BM เนี่ย สวยเลยนะ สังเกตว่าวันนี้น่าจะทาสีใหม่ เดี๋ยวนะ นี่เลย ห้ามคนขึ้นห้ามคนผ่านนะ ใครอยากจะดมกาวก็มาดมที่นี่ได้นะ เราจะมีสีให้ดมอยู่พอสมควรเลย นี่ข้างๆนะ โอเค ไว้เจอกันใหม่